5 ความลับตัดแต่งกิ่งต้นยางอย่างไร ให้ได้ผลผลิตไม้ยางสูง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหลายๆคนนะคะปลูกยางมานอกจากจะกรีดให้ได้น้ำยางสูงแล้ว ก็ยังต้องการขายไม้ยางให้ได้ราคาดีด้วย เพราะว่าการที่ต้นยางโค่นแล้วก็ขายไม้ยาง อันนี้ถือเป็นโบนัสนะคะ บางคนจับเงินล้านตอนที่เป็นโบนัสนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมาดูนะคะว่ามี 5 ความลับที่สำคัญที่จะทำให้เราทำไม้ยางให้ได้ราคาดี ความลับที่ 1 ก็คือพันธุ์ยาง เราจะต้องเลือกพันธุ์ยางที่ต้นเบาตรงแตกทรงพุ่มน้อย อย่างเช่น พันธุ์ PB 235พันธุ์ PB 260พันธุ์พวกนี้เป็นพันธุ์ที่การแตกกิ่งจะเล็กๆ และ เขาก็จะทิ้งกิ่งได้โดยธรรมชาติ จะทำให้ต้นยางใหญ่แล้วก็สูงด้วย อันนี้ค่ะก็จะขายไม้ยางได้เยอะสำหรับพันธุ์ยางที่เราปลูกอยู่แล้ว เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูง อย่างเช่น 251 พันธุ์3904 พันธุ์ BPM 24 พันธุ์251 พวกนี้เป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มขนาดใหญ่ สามารถที่จะมาช่วยในการตัดแต่งกิ่งได้ค่ะ เพื่อจะให้ต้นยางโต แล้วก็ให้ผลผลิตน้ำยางได้เยอะค่ะ 2 ก็คือการ ดูแลรักษาค่ะ เราจะต้องมีการบำรุงรักษานะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงในแต่ละช่วงอายุค่ะ อย่าลืมว่าการที่ต้นยางโต ไม่ใช่ว่าเรามาบำรุงตอนที่เราจะเปิดกรีดนะคะเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นยางเล็กๆด้วยใส่ปุ๋ยบำรุงเขาจะได้มีการสร้างอาหาร มีการสะสมอาหารได้ทำให้ต้นยางเจริญเติบโตได้ดี และที่สำคัญก็คือการกำจัดวัชพืชค่ะ อย่าปล่อยให้หญ้ารก จะทำให้ต้นยางแคระแกร็นได้ค่ะ ความลับที่ 3 ก็คือ การตัดแต่งกิ่งค่ะ การตัดแต่งกิ่งที่ขนาดความสูงเท่าไหร่ ความสูงในการตัดแต่งกิ่งไม่เกิน 3 เมตรนะคะ เอาแค่ 3 เมตรพอ หรือว่าสุดปลายแขนของเรายกแขนขึ้นให้สุดแค่นั้นพอ โดยธรรมชาติต้นยางเขาจะทิ้งกิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตัดสูงนะคะ เราจะต้องรักษาสมดุลของต้นยาง ระหว่างทรงพุ่มกับความสูง แล้วก็ขนาดของต้นยางด้วย เพราะต้นยางที่ขนาดใหญ่เราก็กรีดยางได้น้ำยางเยอะ เกี่ยวข้องกับความยาวของรอยกรีดด้วยค่ะ และไม้ยางค่ะจะต้องรู้ว่าไม้ยางในการที่เขาตัดเป็นท่อนๆนะคะ ก็คือไม้ยางที่มีขนาดท่อนความยาว1เมตร30เซนติเมตรกับความยาว1เมตรค่ะ อันนี้เอาแค่2ท่อนนะคะ ขนาดของไม้ยางที่จะได้ เขาจะดูว่าไม้ยางจะต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง มากกว่า 6 นิ้วขึ้นไปค่ะเขาจะตีเป็นไม้ราคาไม้เฟอร์นิเจอร์ค่ะให้เรา อันนี้ถ้าเรามี ไม้ยางขนาดใหญ่ก็จะช่วยทำให้เราขายไม้ได้ราคาดีค่ะ และอันที่ 4 ก็คือการกรีดค่ะ จะต้องจำไว้เลยค่ะไม่ ห้าไม่นะคะ อันแรกคือไม่กรีดยางต้นเล็กค่ะ อันที่ 2ไม่กรีดถี่ อันที่ 3ไม่กรีดบาด อันที่ 4ไม่กรีดหนา อันที่ 5 ก็คือไม่ลืมทำเส้นแบ่งแนวหน้าหลังนะคะ อันนี้จะเป็นการกำหนดความสิ้นเปลืองในแต่ละปี จะทำให้เปลือกยางเราหมดไวโค่นยางไวค่ะ ความสม่ำเสมอของต้น นอกจากต้นจะโตแล้ว จะต้องมีความสม่ำเสมอด้วยค่ะ เราเคยเห็นไหมคะเวลาเข้ามาประเมินไม้ยางเขาจะมาดูสวนเราว่าสวนเราโตสม่ำเสมอหรือเปล่า ถ้าไม่สม่ำเสมอเขาก็จะกดนับต้นยางที่มีขนาดโตเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วขึ้นไป 6 นิ้วก็คือขนาดเส้นรอบลำต้น 50 เซนติเมตรค่ะ นี่แหละค่ะเป็น 5 ความลับขายไม้ยางได้ราคาดีหรือถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆค่ะ และถ้าใครอยากรู้เรื่องรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมาก อยากจะนำเอาความรู้และประสบการณ์การทำสวนยาง รวมทั้งการทำงานนะคะมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปกดลิงก์หรือกดที่ข้อความบอกว่าสนใจ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่สนใจนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ